ฮ่าฮ่าฮ่าฮึบฮึบฮึบ ฮึฮึ อย่าตีหมอนกันแรงนะลูก ฮึบฮึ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  ฮิฮิฮิ เฮ้ยสนุกจัง หิวอ่ะอยากกินนมหิวก็กินขนมสิ นี่ขนม กินไหม ไม่เอาหนูหิวนมค่ะเอากินหิวน้ำก็กินสิ นี่แม่ทำให้ ไม่ค่ะอยากกินนมงั้นไปซื้อของไหม งั้นไปแต่พี่พาไป ไม่เอาเบื่ออยากกินนมไปดูในตู้เย็นให้หน่อย เอาลูกหนูอยากกินนมเหรอใช่ค่ะ ไหนแม่ขอไปดูก่อนในตู้เย็นอาจจะมีนะ อุ๊ยไม่มีมีแต่เค้กอะลูกกินไหม ไม่เอาค่ะ นี่ทำกันดีล่ะ ไปฟาร์มกันไหม ฟาร์มเหรอคะฟาร์มไม่มีอะไรเลยฟาร์มมีแต่สัตว์มันไม่มีนมหรอก เชื่อแม่ เชื่อพ่อไปใช่ไปกันเถอะมันอาจจะมีนมก็ได้ โอ้มันไม่มีอยู่แล้วค่ะ เชื่อ ได้ เอาตะกร้าไปด้วย <laughs> พ่อแม่คะทำไมต้องเอาตะกร้าพวกนั้นด้วยเราแค่จะไปซื้อนมกันไม่ใช่เหรอคะ ใช่แต่เราไป เอา เราจะไปไหนกันเนี่ย ไปซื้อนมไงที่ฟาร์ม ฮะ คือยังไง ไม่รู้อ่ะซื้อนมที่ฟาร์มได้ไง นั้นวาร์ปกันเถอะ3 2 ให้ 1บอกแล้วแค่ไปฟาร์มก็เจอแต่สัตว์เห็นไหม โอ้สวัสดีจ้า ว้าตัวมันใหญ่มาก <laughs> ใช่ ว้าไม่เคยเห็นตัวนี้มาก่อนเคยเห็นแต่ของปลอม ว้าวเจ๋งสุดๆ นั่งดูมานั่งข้างบนนี้สิ หนูกลัวค่ะหนูไม่กล้านั่งเถอะไม่หงายหลังหรอก ก็ได้ค่ะ นี่ลูกอย่าไปนั่งตรงนั้นเดี๋ยวหงายหลังไม่หงายหลังหรอกค่ะเชื่อแม่ใช่ ได้ค่ะน้องห้ามนั่ง อ๋อ พึ่งหนีหนีไกลๆใช่ใช่ใช่ไกลๆจากผึ้ง บืซ บืซ มันหนีไปแล้ว ดีนะผึ้งไม่ต่อยพวกเราเนี่ย แล้วเราจะไปหานมที่ไหนเหรอคะ ไปตามแม่สิก็ได้ค่ะ ทำไมไม่มีคนเลยเหรอคะ เชื่อ อ๋อ ว้าวดูแกะสิลูก ว้าวแกะ ว้าวให้อาหารมันได้ไหมอ่ะ ไม่รู้ มีหมูด้วย ว้าวมีวัวแล้วเราจะกินนมจากไหนกันแน่ล่ะคะ ไปสิ <laughs> โอ้ดูไก่เป็ดสัตว์ หมูโหน่ารักที่สุดเลย ใครน่ะ เฮ้ยสวัสดีค่ะ พอดีของนมหน่อยนะคะขอไปร้านได้เลยค่ะไม่ขอเอานมที่นี่ค่ะอ๋อเชิญนมนี้ได้เลยนะคะ ครับอ้าวคุณจะเอานี้มาทำไมล่ะคะ เห็นว่ามันมีแถมอยู่แล้วค่ะไม่เป็นไรครับผมมาเอง นั้นยืมใส่เลยกว่า เปิดไม่ได้ครับ ขอหน่อย มาค่ะเดี๋ยวหนูทำให้ หนูทำยังไงกันดีเราจะได้นม ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวจะเอานมให้ค่ะ เปิดสิเปิดทำไมเปิดไม่ออกเนี่ย เปิดออกได้แล้วแหละแต่ทำไมมันไม่มีนมออกมา ฮะ ผิดปกตินะเนี่ย นมหมดแล้วสิขออภัยนะคะพอดีนมหมดแล้ว ฮะนมหมดแล้วเหรอคะ แต่พอดีน้องอยากกินนมมากเลยนะคะ นั้นก็ เอานมจาก วัวไหมคะ ได้ค่ะ ไหนขึ้นไปดูก่อนว่าหมดจริงเปล่า อ๋อใช่ค่ะหมดจริงๆเลยค่ะ โห งั้นเดี๋ยวไปขอของวัวได้ค่ะ นี่ค่ะ ออกมาไหน นี่ค่ะ ห้องนี้ค่ะ นั่งทำได้เลยนะคะก็แค่นั่งแล้วก็ กดนะคะ เห็นไหมคะอ่ะใช้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเอานี้มานะคะ ฮึบ เอาได้แล้วค่ะ นี่ค่ะนม น้องได้กินแล้วเอาไปนี่ขอบคุณมากเลยนะคะ ไม่ค่ะพอดี ต้องใส่นมอีกเยอะใส่ในนี้ค่ะเพราะว่าตอนนี้นมที่อยู่ในนี้หมดแล้วเดี๋ยวไม่นั้นเนี่ยแม่ แบบร้านค้าค่ะคือเวลาร้านค้ามาค่ะเราไม่มีนมเสร็จเราต้องเอาปกติเราต้องเอานมใส่นี้อยู่แล้วนั้นช่วยใส่ในนี้ให้หน่อยนะคะช่วยกันทำค่ะ เพราะว่าเหนื่อยเหมือนกันแล้วคนอื่นนะคะ อ๋อคนอื่นนะคะเขาไปพักอย่างอื่นนะคะเหลือหนูคนเดียวเลยต้องทำนะคะพี่ ใช่ค่ะพี่เหนื่อยมากเลยค่ะ งั้นพวกเราช่วยกันได้ไหมคะอ๋อได้ค่ะ นมวางไว้ตรงนี้ก่อน ฮะท่านมีนม อ้าวหมดแล้วเมื่อกี้หล่นใส่ท่อหมด พ่อเสียดาย นั้น ทุกคนหยิบอันนี้มานะคะ นมได้ค่ะฮึบ เยียฮึบเยีย นะคะพร้อมเพียงแล้วแม่ล่ะ เนี่ยค่ะ ช่วยใส่ให้ในนี้นะคะ เดี๋ยวรอทำให้เสร็จค่ะ ได้ค่ะทุบ นมน้อยจ้าขอหน่อย ฮึบ ขอบคุณค่ะวัว
ไม่เป็นไร ฉันเป็นวัว แม่ครับ ว้าวนมแม่มีอาชีพได้เก่งมากเลยครับ ไม่เป็นไรหรอกลูกจ๊ะ แม่รักลูกนะ
ครับ นี่ค่ะได้แล้วค่ะ นั้น คุณเอาไปเลยนะคะคุณแค่ใส่มันเดี๋ยวดิฉันมีนี้นะคะนมที่เหลือ ใช้ไปเลยค่ะใส่ในนี้ค่ะคุณเดี๋ยวพอดีพี่ช่วยเติม หนูช่วยเติมให้ได้นะคะ ค่ะค่ะ หนูตาหนูแล้วพี่เสียสละให้น้องก่อนเลยขอบคุณค่ะ ฮึบ เย่ได้แล้ว ฮู้ฮู้ได้ไปต่อแถวต่อ <laughs> เก่งมากเลยลูก ตาพี่แล้วฮุบ อยากกินเลย ฮู้ ได้ค่ะ ค่ะโอเคค่ะตาพ่อแล้วชัยโย เย่ ได้นมแล้ว yes แล้วอะไรต่อเหรอคะ ช่วยกันหยิบของพวกนี้ค่ะ นมได้ค่ะ พอหยิบอันนี้ หนูหยิบอันเล็กสุด แล้วก็เอานมใส่ลงไปค่ะ นี่ของพี่ใช่ไหม นมใส่ไปในอย่างนี้เหรอคะ ใช่ค่ะ ฮึบ โอ้โอหนูเผลอกินอ่ะ ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยว จะเอาอันนี้ใช้เทใส่นี้ค่ะ ได้แล้วค่ะตาคนอื่นเลยค่ะ เรายังไม่ใส่ในนี้ได้ไหมคะถ้าใส่ในนี้คือจะเอาไปเก็บเองนะคะ งั้นจะใส่ในนี้ ระวังตกด้วยนะคะคุณพี่หนูช่วยให้ไหมคะ ขอได้ค่ะ พึบพึบ เท ได้แล้ว ตานมของอันนี้ค่ะ ฮึบฮึบฮึบ เท ตานี้ได้ค่ะฮึบ มีอะไรอีกไหม ตาอีกแล้วเหรอ เอาอะไรให้มันกินดีกว่าวัวน้อย มันอาจจะเหนื่อยมากเลย ให้ไป ได้แล้วได้นมอีก ขอบคุณค่ะ <laughs> ฟิวเหนื่อย ใช่ อยากกินไหมลูก อ๋อ ถ้าจะเอากลับไปกินเองทำได้ค่ะ นั้นหนูจะเอากลับไปกินเอง เอาอันนี้มา ค่ะพ่อ เดี๋ยวหนูจะช่วยทำให้ ฮึบ yes ใส่นี้ให้หมดเลย ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว ของที่เราจะเอานมไปแล้วละแค่เหลือเราต้องทำให้ช่วยเขาค่ะ มาแม่กับ หนูกับนิติก้ากับพ่อยืนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะช่วยเอา นมใส่ในนี้ฮึบ แม่เก่งมากค่ะ <laughs> จะลูก ใส่ได้เลยค่ะ ว้าวขอบคุณค่ะ คุณทำงานได้เก่งมากเลยค่ะ ฮึบ โอเคค่ะ เดี๋ยว คุณช่วยทำยังได้ครับ หนูช่วยไหมพี่ เอาได้ได้ได้อยากช่วยก็ช่วย พ่อหนูช่วยให้ เอาได้จ้ะ คุณใส่ในขวดแทนได้นะคะ <laughs> เอาได้ครับ หนูก่อนโอ้โห เย้ จะได้กินนมแล้ว <laughs> เย้ ฮ่า เดี๋ยวแม่ขึ้นไปใส่ให้ โอเคได้แล้ว อู้ในนมมีนี่ ขึ้นไหม อีกไหมลูก มีค่ะ มีค่ะ นี่ค่ะ โยนได้เก่งมากเลยลูก <laughs> ดีนะโยนไม่หก เสร็จแล้วค่ะ ตาหนู โอเคจ้ะลูก นมขวดขวดคุณกลับไปกินเองได้นะคะ หรือว่าในเกลันก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูช่วยทำให้ น้องครับ พี่ทำได้แล้วค่ะอ้าวคุณค่ะพี่ ได้แล้วแม่ เรากลับเอาของพวกนี้ของเป็นของเราได้ เย้ เราได้นมแล้ว <laughs> ตอนนี้ขอไปดูก่อนนะคะว่าเต็มยัง อ๋อเต็มแล้วค่ะ งั้นคุณสามารถกลับบ้านได้แล้วนะคะ เย่เย่เย่ชาโร่โอ้โหฮ่าฮ่า ฮิฮิ ดื่มเลยได้ไหมอ่ะ พอได้แน่นอนเลยค่ะอ่ะน้องไป ฮึบ มาพวกเราดื่มนมกัน ชนกัน Yes อย่าลืมด้วยนะคะ ขอกินด้วยแต่ว่า ไม่มีนั้นไม่เป็นไรค่ะ ดูพวก เขากิน เย่ นมอร่อย ไหน <laughs> ฮู้ ทุกคนรู้ไหมคะว่านมมีประโยชน์นะคะต้องกินกันทุกวันนะ ฮู้ อร่อยมาก หนูจะมาทุกวันเลย ลูก <laughs> นมอร่อยมาก อีกไหม yes yes <laughs> เขากินนมกันอย่างอร่อยอร่อย กันเลยนะคะ นั้นขอลาแทน คุณ น้องนิชานะคะบ๊ายบายนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะบ๊ายบาย อยู่พวกเขานั่งกินนม ดูหน้าตาท่าทางอร่อยนะแต่ลืมไปฉันยังมีต้องทำอะไรอีกนี่ป้อนอาหารพวกสัตว์ชนิดนี้นะ โอ้โหทำไมฉันมัวแต่ยืนดูเขากินนมนะ